ร่วมสนับสนุนงบประมาณจำนวน ห้าหมื่น บาทนะคะในวันนี้ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ในไตรคุณธรรมนะครับกำลัง รับ มอบ ไตรคุณธรรมได้บริจาคเงินสนับสนุนงานนี้นะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับ คุณหน้ากันกันนะครับท่านดู
ค่ะลำดับต่อไปบริษัทชอพูนกิจชลบุรีจำกัดค่ะ สนับสนุนงบประมาณจำนวน สามหมื่น บาทค่ะ
ชอคุณกิตนะครับขายท่อแอสลอน สนับสนุนสองสามหมื่นบาทนะครับ
ค่ะบริษัทชอพูนกิจชลบุรีจำกัดนะคะ สนับสนุนงบประมาณจำนวน สามหมื่น บาทค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ สมาคมพุทธเมตตาชลบุรีค่ะ สนับสนุนงบประมาณจำนวน สองหมื่น บาทค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สมาคมพุทธเมตตา สองหมื่น บาทนะครับ
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณณภัทรดาชัยเจริญค่ะ ร่วมสนับสนุนงบประมาณจำนวน สองหมื่น บาทค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะ คุณสรัญชาศรีชนวัฒนาค่ะ ร่วมสนับสนุนงบประมาณจำนวน สองหมื่น บาทค่ะ
ท่านผู้นี้เป็นอดีตผู้สมัครสส ชลบุรีนะครับ หรือจะเป็นสสผมไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ และคุณ และคุณสรัญชาศรีชนวัฒนาจะเป็นตัวแทนนะคะในการรับมอบประกาศเกียรติคุณค่ะ ในนามของนายกสมาคมการค้าไทยไหหลำค่ะ
ต้น
สนับสนุนงบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณเอกวรสินชัยค่ะ ร่วมสนับสนุนงบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และบริษัท ที เอ็ม ซี อุตสาหกรรมจำกัดมหาชนค่ะ ร่วมสนับสนุนงบประมาณจำนวน สามพัน บาทค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านสสสุชาติชมกลิ่นค่ะ อดีตรัฐมน